แบตเตอรี่รถคันนี้นะลูกค้าต้องการนะครับนี่เอามาติดตั้งไว้ด้านนอกของรถคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยเราจะเอาไว้ตำแหน่งใต้ท้องด้านหน้าที่เราดัดแปลงว่ามีอะไรบ้างนะก็คือพัดลมเป่าแผงแอร์ วันนี้เราจะพามาดูแอร์ขนานหรือว่าแอร์ร่วมกับสายเดิมของรถนะครับโดยที่เราไม่ต้องสตาร์ทเครื่องเราก็เปิดแอร์อยู่ในรถได้ ในรถสปอร์ตไรเดอร์โตโยต้าสปอร์ตไรเดอร์คันนี้เขาจะทำเป็นรถนอนเดี๋ยวเราจะพามาดูว่าแอร์ขนานเราติดตั้งอะไรบ้าง นี่ในคันนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วแหละแต่เราพามาดูก่อนที่จะส่งงานลูกค้า อันเนี้ยเขาก็ ทำ เตียงนอนมาเรียบร้อยแล้ว เหลือหน้าที่เราก็คือติดตั้งแอร์ วันนี้เราเอาจอรีโมทมาดูว่าจอรับรีโมทเราไว้ด้านนี้ เดี๋ยวเรายังไม่เปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวพาไปดู ตำแหน่งที่เราติดตั้ง ส่วนร่วมของแอร์ขนานเนี่ย ก็จะมี แผงคอยล์ร้อนการเดินสายไฟและการเดินสายน้ำยาและแบตเตอรี่แบบนี้เดี๋ยวเราพาไปดู ข้างหน้าก่อนว่าเราดัดแปลงอะไรบ้างปะ เรามาดูด้านหน้าแต่วันนี้ <laughs> ด้านหน้าเนี่ยเราประกอบเสร็จไปแล้ว ด้านหน้าที่เราดัดแปลงว่ามีอะไรบ้างนะก็คือหนึ่ง พัดลม ก็คือพัดลมเนี่ยหนึ่งก็คือพัดลมเป่าแผงแอร์แต่วันนี้เราใส่ตัวเดียวเพราะว่าด้านหลังมันมีอีกตัวนึงแล้วก็ตรงนี้ ก็คือเนี่ยท่อแอร์ตรงนี้ที่เราดัดแปลงวันนี้เราไม่ได้ตัดต่อตรงกลางเราถอดสายเส้นนี้ออกไปเลยแล้วก็เดินสายใหม่ สายกลางเส้นเดียว เดินลงไปหา check valve แบบนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกจุดนึงก็คือแผงคอยล์ร้อน หรือว่าพัดลมที่เป่าคอยล์ร้อนและติดตั้งคอมไฟฟ้า อยู่ด้านหลังคันนี้ใส่ด้านหลังไปดูอีก <laughs> วนไปวนมาอย่างนี้แหละ สำหรับแผงคอยล์ร้อนเนี่ย ตำแหน่งที่ติดตั้งดีที่สุดเนี่ยคือตรงที่เก็บยางอะไหล่แต่บางคนเนี่ยลูกค้าบางท่านเขาไม่อยากเอายางอะไหล่ออกเขาจะไปหาตำแหน่งติดตั้งเอาตรงไหนก็ได้ที่มันว่าง ประมาณนั้นแต่ว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดก็คือตรงยางอะไหล่เพราะว่าเขาห่างจากพื้นดินเยอะก็จะระบายความร้อนได้ดีเสียงก็ไม่ดังด้วยแต่ในรถคันนี้ เราพามาดูว่า คอมเพรสเซอร์แล้วก็แผงคอยล์ร้อนอยู่ตำแหน่งตรงไหนไปเดี๋ยวลองไปดูเลย ส่วนคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยเราจะเอาไว้ตำแหน่งใต้ท้องแต่ว่าวันเนี้ย ตรงเก็บ ด้านท้ายสุดเนี่ยเราใส่แบตเตอรี่ไปแล้วก็เลยเหลือแผงคอยล์ร้อนและคอมแอร์แบบนี้ เราก็จะเดินไปร่วมกับ คอยล์ร้อนเดิมของด้านหน้าของรถนะครับก็ใช้พัดลมตัวเดียวเหมือนกันทำงานร่วมกันกับด้านหน้า แบบนี้ก็จะทำงานมีประสิทธิภาพ ที่ดี โอเคส่วนแบตเตอรี่ ในรถคันนี้นะลูกค้าต้องการนะครับเนี่ยเอามาติดตั้งไว้ด้านนอกของรถ ตำแหน่งตรงนี้ เราไม่แนะนำเพราะว่า มันสามารถโดนน้ำได้น้ำอาจจะเข้าโดนแบตเตอรี่ซึ่งตัวแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะมี BMS และ Active Balance อยู่ในตัวก็ ถ้าเราซีลไม่ดีหรือว่าทำให้น้ำเข้าได้เนี่ยตัวอิเล็กทรอนิกส์เขาก็จะพังได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้า วันนี้เราเอารีโมทไปไว้ด้านหลัง เราจะเป็นเปิดจากด้านหลังแล้ว control จากด้านหลังแต่ว่าเราก็รีโมทมีรีโมทนะครับเราอยู่ด้านหน้ารถเนี่ยเราก็เปิดได้เพราะว่าตำแหน่งข้างหน้าเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนเพราะมันไม่มีที่ติดตั้งละเลยเอารีโมทไว้ด้านหลังเพราะว่ารถคันนี้เขาทำเป็นรถนอนด้านหลังก็น่าจะเหมาะกว่าไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเราไปเปิดการใช้งานของแอร์เลย ไป เหลืออีกจุดนึงที่เรายังไม่ได้บอกลืมไปก็คือ step down ในรถคันนี้ เราใช้ step down ตรงนี้หน้าตัวหลังตัวเลย <laughs> วันนี้เราใช้แค่ 20 แอมป์ แปลงจากไฟ 24 โวลต์ให้เป็น 12 โวลต์เพื่อไปขับหมุนพัดลมนะครับหมุนพัดลม เป่าคอยเย็นต้องใช้ step down 2 ตัว ก็มีแค่นี้ที่เราติดตั้งเข้าไป เรามาเปิดการใช้งานของแอร์กัน เพราะว่ารถมันสูงเราต้องขึ้นมาอย่างนี้แหละ <laughs> รถมันสูงเนี่ย ในแอร์ DC เนี่ย เรา ในรถคันนี้นะแอร์ที่เป็น DC ขนาดเนี่ยเราเอามาไว้ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เขาเป็นเตียงนอน รีโมทอยู่ตรงนี้ก็สะดวกกว่า นี่ในแอร์รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบอินเวอร์เตอร์เหมือนกันแต่เปิดเลย เวลาเราดับเครื่องแล้วเนี่ยเราสามารถเปิดได้เลยแต่ถ้าสตาร์ทเครื่องอยู่เนี่ยเปิดไม่ได้นะครับเนี่ย เราเปิดมานะครับอุณหภูมิหน้าจอเนี่ยก็คืออุณหภูมิปัจจุบันที่อยู่ในห้องนะครับก็เราตั้งอุณหภูมิไว้ที่16องศาแบบนี้ ครับโอ้ในปัจจุบัน 27.8 แล้วก็เปิดแอร์เลย ครับเดี๋ยวเรามาดูว่าแอร์เนี่ยทำความเย็นเนี่ย มีประสิทธิภาพดีแค่ไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเปิดประตูไว้2บานด้านหลังอีกบานมี3บานเนี่ยอุณหภูมิก็จะลดลงมาเลย <laughs> เราเปิดไว้ที่16องศาหน้าตู้นะครับมันเป็น แอร์ DC เนี่ยเขาจะทำงานหน้าตู้ หมายถึงว่าวัดอุณหภูมิหน้าตู้ เนี่ย เข้าใกล้4องศาหมายถึงว่าถ้าเราเปิดไว้ที่16องศาถ้าเขา20องศาเขาจะเริ่มลด speed ความเร็วมาเพราะว่าเขาเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ ก็ เพื่อประหยัดงานประหยัดพลังงานแต่ตอนนี้เราเปิดโหมดเนี่ยที่เราเปิดไปเปิดโหมด Eco Mode เห็นไหมไม่เห็นชัดปะเนี่ยโหมดเขาจะมีโหมดนอนก็คือโหมด low medium high อย่างเงี้ยถ้าเปิดโหมด high เขาก็จะทำความเย็นได้ดีกว่านี้อีกแต่ว่า ในรถคันนี้พวกรถ PPV เนี่ยรถคันเขาเล็กถ้าเราใส่24โวลต์เนี่ยเปิดแค่ Eco Mode เนี่ยเหลือๆนะครับเย็นเจี๊ยบเลยเย็นแบบเย็นมากๆด้วย <laughs> ต้องบอกงั้นดูอุณหภูมิเขาลดลงมา เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าเขาทำความเย็น ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าอุณหภูมิเขาลดเนี่ยลดลงมาแบบนี้เลย อันนี้ยังไม่ถึงนาทีนะครับลดมามากกว่า5องศาด้วย ก็ แค่นี้แหละ <laughs> ให้ดูเท่านี้แหละเพราะว่าอันนี้คือการทำงานของ แอร์ DC หรือ แอร์ไฟฟ้า ตอนนี้เราดับเครื่องนะครับเราไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะก็สามารถทำความเย็นแบบนี้ได้ เราก็สามารถนอนอยู่บนรถตรงนี้ได้ครับ